ความสวยไม่เป็นรองเปิด สิบเอ็ด สาวสวยจากพรรคก้าวไกล ก็เรียกได้ว่าความสวยไม่เป็นรอง ความสามารถไม่เป็นสอง สสใหม่ถอดด้าม บางคนเพิ่งลงสนามก็กวาดคะแนนล้มบ้านใหญ่ตกทะเล จะมีใครกันบ้างนั้นเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยจ้า คนที่ สิบเอ็ด พลอยเพชรรัตน์ใหม่ชมพู สสจากเชียงใหม่เขตหนึ่งอำเภอเมือง เธอเป็นลูกสาวของอดีตรองนายกอบจเชียงใหม่ และการเลือกตั้งในครั้งนี้ก็ทำให้เธอนั้นทิ้งห่างคู่แข่งไปอย่างขาดลอย คนที่ สิบ ครีมการนิกจันทดา สสเชียงใหม่เขตสองอำเภอสารภี เธอจบปริญญาตรีสาขาเภสัชศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และก็ยังเคยทำงานเป็นพนักงานต้อนรับสายการบินต่างประเทศ และก็ยังเป็นสมาชิกเกษตรกรรุ่นใหม่ ก่อนจะก้าวเข้าสู่วงการเมืองเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล นอกจากนี้เธอก็ยังได้ลงชิงตำแหน่งสสเชียงใหม่ และก็คว้าชัยได้เป็นสสสมัยแรก คนที่ เก้า จีนพุทธิตาชัยอนันต์ สสเชียงใหม่เขตสี่อำเภอสันทราย เธอจบปริญญาโทสาขาสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นอกจากนี้เธอก็ยังเป็นอดีตนักกิจกรรม อดีตเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมาย กลุ่มนิเวศวัฒนธรรมศึกษา และก็ยังเป็นอดีตอาสาสมัครนักสิทธิมนุษยชน มูลนิธิอาสาสมัครเพื่อสังคม ต่อมาได้เข้าร่วมงานการเมืองกับพรรคอนาคตใหม่ และก็ได้รับหน้าที่เป็นผู้ช่วยสสแบบบัญชีรายชื่อ ต่อมาก็ได้ลงชิงสมัครสสพรรคก้าวไกลนั่นเอง คนที่ แปด ไก่ทิพาปวีณาเสถียร สสจากเขตลำปาง จบปริญญาโทจากสาขารัฐศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง อดีตเธอเคยเป็นผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่ ก่อนต่อมาสมัครเลือกตั้งในพื้นที่เดิมและชนะการเลือกตั้งไปในที่สุด คนที่ เจ็ด มิ้งรภัสสรนิยโมสถ สสเขตสี่จากลำปาง จบปริญญาโทบริหารธุรกิจหลักสูตรผู้บริหารมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และการเลือกตั้งในครั้งแรกของเธอนั้นก็ได้คะแนนชนะขาดลอยทิ้งห่างสสแปดสมัย คนที่ หก เพชรวนิดานพสิทธิ์ สสเขตสองชลบุรี เธอจบปริญญาโทรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง ก็เรียกได้ว่าเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลยจริงๆ เธอเป็นลูกสาวของศักดานพสิทธิ์ อดีตผู้สมัครสสชลบุรี และอดีตโฆษกพรรคเพื่อไทย นอกจากนี้คุณพ่อของเธอก็ยังเป็นอดีตประธานนปชจังหวัดชลบุรี และก็อดีตรองเลขาธิการพรรคเพื่อชาติ คนที่ ห้า เอิร์ธกมลทัศน์กิติสุนทรสกุล สสจากจังหวัดระยอง จบนิเทศศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยบูรพา นอกจากนี้เธอก็ยังเคยเป็นอดีตตัวแทนประกันชีวิตก้าวเข้าสู่สนามการเมืองครั้งแรกก็กวาดคะแนนไปแล้ว สามหมื่น คะแนน คนที่ สี่ พึ่งพนิดามงคลสวัสดิ์ จบปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ ในอดีตเธอเป็นแอร์โฮสเตสและเลขานุการกมธ.กิจการศาล องค์กรอิสระ องค์กรอัยการ และกองทุนสภาผู้แทนราษฎร เข้าร่วมกับพรรคอนาคตใหม่ กระทั่งพรรคถูกยุบและมาเข้าร่วมกับสสสมุทรปราการเขตหนึ่ง คนที่ สาม ฟ้ารัชนกสุขประเสริฐ สสจากจังหวัดสมุทรปราการเขตสอง อดีตผู้สมัครอบจสมุทรปราการ หลังจากที่เธอนั้นได้ลงสมัครก็สามารถล้มยักษ์ปากน้ำอย่างบ้านใหญ่อัศวะเหมไปได้ คนที่ สอง ไอรัชนกศรีนอก ตัวแทนจากพรรคก้าวไกลจบการศึกษาระดับปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาสถิติ จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก็เรียกได้ว่าเธอนั้นก็เป็นผู้สร้างตำนานโค่นตระกูลอยู่บำรุง คนที่หนึ่ง มิวสิริรพัฒน์กองตระการ อดีตนักแสดงสาวชื่อดัง จบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นอกจากนี้เธอก็ยังจบปริญญาโทสาขานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุม หลังจากที่ประกาศลงรับเลือกตั้งในนามพรรคก้าวไกล เธอนั้นก็ได้ผ่านด่านเข้ารอบเป็นสมัยแรก